รู้ก่อนใช้เราชนะ 7,000 บาท ใช้จ่ายต่างจากคนละครึ่งอย่างไร สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับข่าวสารสาระดีๆที่นำเอามาฝากกันนะคะ วันนี้ค่ะก็ยังคงเป็นเรื่องของโครงการเราชนะค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ ด้วยมาตรการเยียวยาโควิดนะคะ ของรัฐบาลที่ออกมาหลายมาตรการด้วยกันนะคะ และมีลักษณะใกล้เคียงกัน จึงอาจจะทำให้เกิดความสับสน ดังนั้นนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ เอาโครงการแรกก่อนเลยนะคะ โครงการคนละครึ่งค่ะจำนวนเงินที่ได้รับนะคะ โครงการคนละครึ่งจะได้เงิน 3,500 บาท ตลอดของโครงการนะคะ โดยจะมีสิทธิ์ใช้ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ค่ะ ส่วนโครงการที่ 2 นะคะ เป็นโครงการเราชนะค่ะ ซึ่งจะได้เงิน 7,000 บาท ตลอดระยะเวลาของโครงการนะคะ ซึ่งจะใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ในส่วนของการรับเงินและการใช้เงินนะคะ โครงการคนละครึ่งค่ะ วิธีการใช้เงินและวิธีการรับเงินนะคะ 1. ได้รับการเยียวยาผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ 2. สามารถใช้ซื้อสินค้า อาหารและเครื่องดื่มได้ค่ะ 3. สามารถใช้ร่วมกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้านะคะ เช่น หาบเล่ แผงลอย ร้านธงฟ้า ร้านอาหารและเครื่องดื่ม ร้านขายสินค้าทั่วไป และกิจการโอท็อปค่ะ และยังคงมีอีกหลายๆร้านนะคะ 3. ค่ะ รัฐบาลนะคะ สนับสนุนไม่เกินวันละ 150 บาท หากใช้ไม่หมดรัฐสมทบให้ค่ะ ส่วนโครงการเราชนะนะคะ วิธีการรับเงินและวิธีการใช้เงินค่ะ 1. นะคะ ได้รับการเยียวยาผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ 2. ใช้ซื้อสินค้าและบริการ 3. ใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ และเราชนะร้านธงฟ้า ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าค่ะ ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้าคนละครึ่ง ร้านค้าเราชนะ รถเมล์ ขสมก.และรถไฟฟ้าค่ะ 4 นะคะ จะได้รับเงินเป็นรายสัปดาห์ค่ะ สามารถทบได้ในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ แยกออกเป็นกลุ่มบัตรคนจนจะได้รับ 675 บาทถึง 700 บาทต่อสัปดาห์ ซึ่งจะได้รับทุกวันศุกร์นะคะ กลุ่มคนละครึ่งค่ะ และเราเที่ยวด้วยกันจะได้สัปดาห์ละ 1,000 บาท และได้รับเงินทุกวันพฤหัสบดีค่ะ และกลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มที่ไม่เคยได้รับมาตรการอะไรเลย จะได้รับสัปดาห์ละ 1,000 บาท และได้รับเงินทุกวันพฤหัสบดีเช่นกันค่ะ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งค่ะ 1 นะคะ ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน เป็นบุคคลสัญชาติไทยค่ะ 2. ต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียนนะคะ และ 3. ไม่เคยได้รับสิทธิมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ ส่วนโครงการเราชนะนะคะ คุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมค่ะ 1 นะคะ ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2. ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 3. ไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการ ลูกจ้างหรือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐนะคะ 4. ไม่เป็นข้าราชการทางการเมือง 5. ไม่เป็นผู้ที่ได้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ 6. รายได้พึงประเมินในเรื่องของการเสียภาษี ไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน 300,000 บาท และ 7 นะคะ เงินฝากทุกบัญชีไม่เกิน 500,000 บาท ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดค่ะ และนี่นะคะก็คือวิธีการและข้อแตกต่างระหว่างโครงการคนละครึ่งและเราชนะนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ